โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมบูในรายการบูคุงเกมทีวีนะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นใน map เอ้ยไม่ใช่ใน map เล่นในเซิร์ฟ SG นะครับผม SG 11นะครับผม สนุกนะฮะผมชอบเล่นจังเลย <laughs> ไปเล่นกันดีกว่านะครับ กดไปเพี้ยนี่ ดูซิเราจะรอดไหม มาครั้งแรกว่าน่าจะไม่รอดดูแล้วรวมๆดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มาไม่ใช่ละ มันต้องมีการวางแผนในการเล่นนะ <laughs> แล้วทำไมกูต้องพูดอย่างนี้วะไม่เข้าใจ นะฮะ โอเคต้องมีการวางแผนผมจะไม่เข้าไปอยู่ไม่เอากล่องแน่ตรงนั้น วิ่งออกไปเลยดีกว่ามั้งเนาะ โอเคมากๆนะ นี่อีก1 นาทีครึ่ง โอ้ย ทำไมมันนานจังเลย <laughs> ขอตัดไปตอนเล่นเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้กำลังจะเล่นแล้ว ไปลูกปุ๊บ เฮ้ยลืมไปเราจะไม่เอานี่หว่าลืม เฮ้ยนี่ข้างบนข้างบนข้างบนโอ้โทรศัพท์กระตุกอีกแล้วโอ้ยเซ็งจังเลย ไปสิ โอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน เร็ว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  เดี๋ยวมีคนเห็นเดี๋ยวมีคนเห็น ปิดประตูด้วย ย่อไว้ย่อไว้ ไหนวะอยู่ไหนดีมันเฮ้ยกล่องอยู่ไหนหมดวะทำไมมันมืดไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยมันมีเข้ามากันเต็มเลยโอ้ my god จะรอดไหมเนี่ยฉันโอ้ยเนอร์ทำไมเนี่ย โอเคเราจะแอบแอบก่อนแล้วกัน น่าจะไม่มีใครเห็นละ นะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่มีคนเห็นก็บ้าแล้ว เฮ้ยไม่มีคนเห็นจริงๆว่ะ โอเคเราไป มีคนยึดตรงกลางไปแล้วเรียบร้อย โอเคเข้ามาในห้องนี้ น่าจะ ไม่มีเลย โอ้ยกล่องมึงอยู่ไหนหมดวะเนี่ย โอเคไม่มีกล่องก็ไป เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบน ฟุบฟุบเฮ้ยตรงนั้นมีกล่องนั้นมีกล่อง โอเคขอเป็นของดีๆเถอะนะเฮ้ยดีมาก ดีมากดีมากดีมาก มีของให้ครบเลยโอเค ใส่ โอเคไว้ย้ายมาไว้ตรงนี้ดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลย โอเคอันนี้มาไว้ตรงนี้ โอเคอาหาร เราได้มาแล้วตอนนี้เราก็ ไปหากล่องเพิ่ม ฮึบ นี่ตรงข้างนอกมีอะไรโอ้ยมีคนมามีคนมากำเอ้ยจุ๊บ อุ้ยกูไม่น่าหลบเลยเออตายตายเออ อุ้ยคิดอะไรอยู่เนี่ยเมื่อกี้ โอเควิ่งวิ่งลันลันไอ้ห่าลันเอ้ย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 ลุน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 โอ้มันตีอยู่ข้างล่าง fuck man โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราจะไม่ยอม จะไม่ยอมบูจะไม่ยอม จะเข้าไปเล่นอะไรนักหนาเนี่ย โอเคเข้าเข้าเข้าสิเข้า โอเค เรียบร้อยละมาดูซิ เฮ้ยเหล็ก30พอดีเลยโอเค รอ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  โอ้โหอันนี้เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ด่านน้ำแข็งด้วยประเด็น วิ่งกันมันเลยเขาเนี่ยยังกับ The Flash The Flash I am The Flash โอเคโอเคเราพร้อมแล้วมามามา 5 4 3 2 1ไปทางอื่นเว้ย <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โหชุดชุด ชุดพี่ชุด โอ้โหชุดคุณมึงสุดยอด อ้าวกำตกหลุมรักซะแล้ว เจ็บขาเลยนะฮะ <laughs> คนละหลุมละ อุ้ยอุ้ยคนเยอะคนเยอะอุ้ยคนเยอะอุ้ยขึ้นเขาก่อนละจังหวะเนี้ย อุ้ยหาแล้วหาแล้วหาแล้วเฮ้ยตรงนั้นมีกล่องลืมมองไม่เห็นไอ้ห่าเอ้ยเกือบไป โอเคมีของอยู่ 5-6 ชิ้น อ๋อเข้าไปเข้าไป ไปที่อื่นโอเคดีแล้วที่ไปที่อื่นอย่ามาที่นี่เลย โอเคมากๆขอบคุณที่ไปที่อื่นนะ โอเคเอามานี่เอ้ยเอาอันนี้มาด้วยเผื่อได้ครับดาบไม่รู้จะมีโอกาสหรือเปล่า หาเพชรอีกอันนึงเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ก็รีบจังเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเราต้องรักษาเลือดไว้ด้วยเดี๋ยวตาย วิ่งก่อนละจังหวะนี้อุ้ยเป่งแล้ว ต้องสู้แล้วสิอ้ว จะล้มไปสู้ซะหน่อย <sighs> ตายซะงั้น เฮ้ยนั่นนั่นนั่น บู เข้าดีวะ <laughs> เข้าซีหำ เข้าไปเลยเออไม่ต้องกลัวเข้าเออนั่นแหละ เออนั่นแหละคิดว่าเข้า เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วมา เหลือกี่นาทีเนี่ย โอ้โห30 อือหือ อือหือ30 วิไม่ใช่อะไร โอเคเลย30วิ โอเคดูสิ เร็วเร็ว ขึ้นข้างบนดีไหมขึ้นไม่ได้ไปทางนี้ก็แล้วกัน หนึ่งซุ่มไปลูกบุ๋ม วิ่งก่อนแล้วจังหวะนี้ หากล่องด้วยหากล่อง ฟุบฟุบฟุบ เอาละเล่นจนกว่าจะเซียนละอันเนี้ยมินิเกมนี้บอกเลย เฮ้ยเอาขวานมาอันหนึ่งสิ อุ้ยโอ้โห ไม่เอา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  no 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 ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่อย่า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 ทำเราโอ้โหกูวิ่งก็ได้ โอ้โหกดชิปเดินเอือเรียบร้อย คิดว่าจะเป็นคนดี เห็นสายหน้าแล้วไม่ทำโธ่เอ้ย หนีดิโอ้โห บังจังเลยโอ้ยตายแล้ว โอ้โรงเรียนขึ้นพอดี ไม่ใช่โรงเรียนผมนะโรงเรียน หน้าบ้าน <laughs> ขึ้นพอดีเลย เสียงเพลงอย่างเพราะบอกเลยเฮ้ยครั้งนี้เล่นทีมว่ะ กี่นาทีเนี่ยอีก1 นาที ขอตัดไปตอนที่มันเวลาใกล้จะเล่นแล้วนะครับมันจะเสียเวลานะฮะ โอเคมาครับเริ่มแล้วไปฮุบ เฮ้ยตรงนี้มีกล่องนึง โอเคเอาดาบเอาอันนี้มา โอเคมาก อุ้ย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 มีอะไรก็ไม่รู้ขอก่อนละจังหวะนี้ เฮ้ยเอาของกินมาโอ้โหไม่ให้เลยเหรอ วิ่งก่อนละจังหวะเนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวอ้าย อยากให้มันเหมือนคอมจังเลยกูจะได้หันหลังกลับไปดูได้โอ้ยตายแล้ว ทำไมต้องชู <laughs> พูดว่าตายแล้วด้วยเนี่ย โอ้ เอ้ย ข้างบนรถไฟมันจะมีกล่องหรือเปล่าเนี่ย ฮึบฮึบไปละจังหวะเนี้ยอยู่ไม่ได้แล้วอุ้ย โอเควิ่งวิ่งวิ่งตาตั้งจังหวะนี้ ไปเกาะหนึ่งได้ไหมเอื้อผม อุ้ยอยู่ทีมเงินโอ้โหน้ำเงินเหลือ3คนปะโถ เก่งโคตรโคตร ทั้งทีม เดี๋ยวเดี๋ยว เกาะนี้มีกล่องไหมต้องถามอย่างนี้ก่อน ฮึบฮึบ เดี๋ยวไม่มีแล้วจะซวยเอา โอเคใส่ของก่อนดีกว่าเอาของมาถือสักนิดนึง มันจะได้ไม่ จะได้อุ่นใจ โอเค หากล่อง ไหนไหนไหน กล่องอยู่ไหนวะเนี่ย กล่องซี่เจ้าไปอยู่ไหนหมดเนี่ย อุ้ย โอ้โห กระบองเพชรโดนแล้วไม่เจ็บ โอเค ไอ้นั่นมีบ้าน มีบ้าน น่าจะมีกล่องอยู่ข้างในนั้น ฮึบ อุ้ย บ้านหลังใหญ่ด้วย น่าจะมีอยู่นะ ไม่ใช่บ้านแล้ว โบสถ์เลยเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยว เข้าแบบอย่างนี้แหละ โอเค โอ้โห my god I'm your father Dark Rider Dark Rider โอ้ย มีกล่องไหมเนี่ย หืม ไม่มีกล่อง อ๋อ อยู่ตรงนั้น อยู่ใต้บันได โอเค โอเค เฮ้ย มีอันนี้ ใช้ได้ ใช้ได้ มีกางเกงให้ โอเคมาก ก็ยังดีที่มีกางเกงให้ กางเกงโซ่ อือหือ ตัวเบลเลอร์เลยยุง โอเค มีตรงไหนอีกไหม โอเค ไม่น่ามีแล้ว ไม่คิดจานนี้ให้หน่อยเหรอ เอาของให้หน่อยเหรอ โอเค โอเค ไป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  ออกออกออก เกาะนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้ว บ้านหลังนี้ โอ้โห บ้านตั้งใหญ่นะ จริงๆ ตะกี้เรามาจากทางไหนนะ อ้าว กำ จำทางกลับไม่ได้ เอาชิบหายแล้ว นี่จะไปหาของไงวะเนี่ย เอ้า เดินผ่านกล่องมาก็ยังไม่รู้อีก เออ โอเค มีเหล็ก ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ มีเหล็กให้ โอเค ใส่เสื้อกันละกัน ฮึบ มีเหล็กแต่ยังไม่มีไม้กับเหล็กอีกก้อนนึง เฮ้ย ตรงนั้นมีกล่องอยู่ โอ้โห อยู่ จะขึ้นยังไงล่ะนั้น ตรงนี้ขึ้นไม่ได้ อือหือ ไอ้มิม ไว้อย่างนี้เลยนะ โอเค เจอ อย่างนี้ก็เลยกัน อยู่ตรงไหนนะกล่องอ่ะ โอเค นี่ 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 ตัดได้ไหมเนี่ย ตัดไม่ได้ โอ้โห กรรม อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อยู่ข้างบนสุดเลย โอ้โห ไม่น่าเอาได้แล้วผมอะ โอเค ขึ้นข้างบนกันแล้วกัน ฟุบฟุบฟุบ ฮึบฮึบ แต่ว่าจะเอาของข้างบนซะหน่อย เอาไปไว้ซะสูงเลย สงสัยต้องเป็นกล่องที่แบบของดีแน่ๆ แต่ไม่รู้วิธีกันนั่นแหละ <laughs> โอเค กินของก่อนเดี๋ยวตาย โอเค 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 ตั้งสติ ตั้งสติ นี่มีกล่องอยู่ตรงนี้ ขอหมวก ขอข้าว ขออะไรทุกอย่าง โอเค ไม่มีไม้ด้วย โอ้โห กำ โอเค ไม่มีอะไรเลย กล่อง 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 มีกล่องไหม มีกล่องไหมครับ มีกล่องไหม มีกล่องอีกไหมครับ มีไหมครับ มีไหม โอ้ย ไม่น่ามีแล้วเนี่ย ดูแล้วเนี่ย ตรงนั้นเป็น โลแก้ว โอ้ย สุดแมปพอดีเลย โอ้ my god ยังไง ยังไง หาก่อน หา โอเค ไม่มีอะไรเลย ไม่คิดจะให้ของหน่อยเหรอ <laughs> แอดมิน เฮ้ย ตรงนั้นมีกล่อง เย่ กล่องเราเปิดไปยังวะเนี่ย ยังไม่ได้เปิด โอเค ได้ เฮ้ย มีไม้แล้ว มีขวาน ทอง โอเค ไม่เอา ขวานทองไม่เอา โอเค ไม่น่ามีกล่อง อยู่ตรงขอบขอบตรงนั้น หา เดินหาดีๆ หาทั่วๆ โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีแล้ว โอ้ย ทำไมแบบนี้มันยาวจังอะ ด่านนี้ทำไมมันยาวจังเลยเนี่ย อยู่คนเดียวนั่นเนี่ย อยู่คนเดียวมันเล่นนานจังเนาะ โอเคอยู่อะ จัดแถวแล้ว กำ โอเค ข้ามไปเกาะ ตรงนู้น เฮ้ย กล่องมันรีแล้วหรือเปล่า ตรงนั้นอะ ไม่ไปดีกว่า โอเค เดี๋ยวเวลากินนาทีเนี่ย ให้ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง จะเป็นเดสแมท เดดแมทเลย <laughs> เดดแมทเลย เนื้อเลย โอ้ตายแล้ว ไอ้ตรงนั้นเป็นกองกองกอง โอเค คงจะไม่มีใคร อยู่ข้างบนนั้นกล่อง กำคนละทาง ข้างบนนั้นมีกล่องอยู่ โอเคมากๆ ขึ้นไงล่ะเนี่ย ขึ้นทางนี้เหรอ น่าใช่นะ อ้าวคราวนี้งงๆกับการขึ้นรถไฟอีกเอากรรม เมื่อกี้เห็นอะไรไม่ใช่ ขึ้นไงอ่ะ อ๋อเข้าไงวะเนี่ย กำแล้วโอ้เดนแมนแล้วเนี่ยโนไม่โอ้โห โอ้โห ตายเร็วตายเร็วตายเร็วโอ้โหแต่ละคนสิครับแต่ละคนสิครับ ลุงอย่างนี้ โอ้ย ชนะไอ้ไม่เนี่ยโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าชอบกันหรือเปล่านะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันบ๊ายบาย